ใครเคยสมัครทำงานพาร์ทไทม์เพื่อจะซื้อของเล่นบ้าง ของพี่ไบค์คือเซตนี้เลยแม่มดน้อยโดเรมีของ Evolution Toy จำได้ว่าอยากได้มากๆเลยนะครับ แล้วก็แต่ละตัวเนี่ย พาราจะอยู่แบบประมาณ สองถึงสี่ ใบเทาเลยนะ ก็มีแบบว่าคนมาลงในเว็บบอร์ดว่าเอ้ยปล่อยทั้งเซตอะ เจ็ดใบเทา ซึ่งเขามีให้พี่ไบค์ประมาณ ถ้าจำไม่ผิด สิบเอ็ด กล่อง สิบเอ็ด กล่องเนี่ย เจ็ด ใบเทา เราก็เลยรู้สึกว่า <gasps> มันไม่ถึงกล่องละหนึ่งใบเทา มันควรจะซื้อเก็บไว้ โอ้โห เพชรแบบไปทำงาน พยายามเก็บเงินสุดฤทธิ์ แล้วก็แบบตกลงกับเขานะครับ ว่าเอ้ยรอหน่อยได้ไหม เอาแน่ๆอะไรเงี้ย โชคดีด้วยว่าตอนนั้นอ่ะ มันไม่มีใครซื้ออ่ะ เออ มันไม่มีใครซื้อ มีพี่ไบร์ทรอซื้ออยู่คนเดียว เขาก็เลยเก็บไว้ให้นะครับ แล้วก็เนื่องจากเราก็กลัวว่าเขาจะโกงไหมอะไรเงี้ย ก็เลยนัดเจอกันที่อนุสาวรีย์นะครับ เขาก็เอาของมาแล้วก็จ่ายเป็นเงินสดไปให้ จริงๆ คืออยากเก็บแค่เซตภาคแรกนะครับ แต่ว่าก็ได้ภาคอื่นพ่วงมาด้วย แล้วก็เคยเอาไปลงปล่อยต่อ แต่ก็ไม่มีใครซื้ออ่ะ ก็เลยเออเก็บไว้เองแล้วกัน ส่วนตอนนั้นที่เขาขาดอยู่นะครับ จะขาดป๊อปนะครับ แล้วก็ขาดโมโมโกะนะ ซึ่งอันเนี้ยพี่ไบร์ทสั่งจาก eBay มา อันเนี้ยประมาณแบบสี่ใบเทา อันนั้นประมาณสอง สองหก ซึ่งพอมาเฉลี่ยกันแล้วก็รู้สึกว่าอ่ะมันก็ยังเป็น ราคาที่เราแบบรับได้อะไรเงี้ย เพราะว่าเราอยากได้เซตนี้มากๆ อยากจะเก็บให้มันครบในในภาคแรกนะ ส่วนอันอื่นก็รู้สึกว่าไม่เป็นไร ไม่ครบก็คือช่างมัน ตอนแรกจะไปหาแม่มดน้อยโดเรมีตัวตัวโดเรมีที่มันเป็นชุดชุดไพรเวท แต่ว่า แค่นี้แหละพอแล้ว เพราะว่าจริงๆ ถ้าเกิดแกะออกมาเล่นน้องๆก็มีความแอบหักง่าย ก็เป็นอีกเซตหนึ่งนะครับที่แบบมีเรื่องราวตอนเด็กๆมากเลยนะครับ เพราะว่ามันมีความหมายมากๆกว่าเราจะได้มา มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย